ครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ต่อวิธีระงับดับโทสะวิธีที่ยี่สิบห้าครั้งที่เก้า พุทธวิธีพิชิตมารหรือบทพาหุงแปด ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะ ที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองเพื่อจะได้พ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคนนะ เอาต่อ องคุลิมาน นะ นะพูดถึง พุทธวิธีพิชิตมารเนี่ยจะจบด้วย ด้วยเหตุแห่งการเกิดอย่างนั้น ชัยจะมงชัยมงคลจงมีแก่ท่าน อาตมาก็อนุโม ก็เสนอไป ว่าชัยมงคลสามสิบแปดข้อ ข้อให้หนึ่งให้คบคนให้คบบัณฑิตให้คบพหูสูตรหรือคบคนพาล คนพาลก็จะไปหาผิด พหูสูตรคือบัณฑิตบัณฑิตก็คือพหูสูตรนั่นแหละ นะ ตอนนี้พอคลอดออกมาแล้ว พ่อของ ขององคุลิมานเนี่ย เป็นปุโรหิต ของพระเจ้า ปเสนทิโกศล เขาก็ไปทำเขาไปทำนายเอ้ยทำไมฟ้าร้องอะไรต่ออะไร อ๋อลูกของฉันต่อไปจะเป็นมหาโจร ขอให้ท่าน พระองค์ทรงอย่าได้ละเว้น โปรดประหารชีวิตบุตรน้อยของข้าพระเจ้าเสียบัดนี้เถิด ไม่ควรชักช้าแต่ประการใดเลยนะ เขาไม่เขาเห็นกับประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยปุโรหิต พระเจ้าปเสนทิโกศลก็นิ่งอึ้งด้วยความรู้สึกยุ่งยากลำบากพระทัย คู่หนึ่งจึงรับสั่งว่า ดูก่อนปุโรหิต จะฆ่าทารกน้อยเสียตั้งแต่บัดนี้เลยนั้น ยังไม่สมควรเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เขายังไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยเอาอย่างนี้เถิด นะท่านจงเลี้ยงดูพยายามอบรมสั่งสอนเขาให้กลายเป็นคนดีเอาไว้ก่อน คันธพราหมณ์ เต็มปลื้มแสนปิติยินดี ที่พระเจ้าพระเสนทิโกศลมีกรุณามหาธิคุณ เพราะเป็นธรรมดาของจิตของพ่อแม่เนาะย่อมรักและห่วงใยลูกผู้เป็นที่รักของตนจึงได้ตั้งชื่อทารกน้อยว่าอหิงสกะ ชื่อซึ่งแปลว่าพึงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนทำร้ายผู้อื่นทั้งกาย วาจาและทางใจ ตั้งแต่นั้นมาอหิงสกะยังถูกกลิ่นไอรักอบอุ่นนุ่มนวลหล่อเลี้ยงให้เจริญขึ้น กีดกันออกห่างจาก จริตวิสัยที่โหดร้ายรุนแรงได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี นะเป็นอย่างดี ในตระกูลของพราหมณ์นั้น จนมีอุปนิสัยมีมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง มีความซื่อตังซื่อตรงไว้วางใจและเชื่อถือถ้อยคำของคนอื่นง่ายง่าย เป็นคนซื่อก็เลยเป็นคน นิสัยเชื่อฟังคนอื่นโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ การถึงวัยสมควรก็ถูกส่งไปศึกษาศิลปศาสตร์ในสำนักอาจารย์ที่สาปาโมก คือที่สาปาโมกมีชื่อเสียงโด่งดังนะ ที่เมืองตักขศิลา ปรากฏว่าอหิงสกะ มีพละกำลังมหาศาลเทียบเท่าช้างสารเจ็ดเชือก และยังมีปัญญาเฉลียวฉลาดรอบรู้เลิศในทุกวิชา ทั้งความประพฤติต่อครูบาอาจารย์และเพื่อนฝูง ก็กระทำ ก็กระทำได้เป็นอย่างดี ดีมากจนเด่น ดังเหนือศิษย์อื่นทั้งหมด ศิษย์บางคนก็เลยทนดูไม่ได้เกิดความริษยา จึงสุมหัวกันเพื่อเล่นงานอหิงสกะ ตราบใดที่เจ้าอหิงสกะยังอยู่ที่นี่นะ ชื่อเสียงของพวกเราก็มีแต่อับเฉามัวหมอง ไม่ผุดไม่เกิดเท่านั้นเอง พวกเราต้องช่วยกันออกอุบายกำจัดเจ้าอหิงสกะไปโดยเร็วอย่าปล่อยให้ชักช้าเดี๋ยวมันจะฝึกวิชาทั้งปวงกับอาจารย์จนสำเร็จไปซะก่อน เอ๊ะเราจะเล่นงานเป็นยังไงดีเพื่อนก็กล่าว จะกล่าวว่ามันมีนิสัยเลวทราม แอบหนีไปเที่ยวสำเร็จเทเมาหรือเกียจค้านก็ไม่ได้ เพราะมันไม่มีนิสัยแบบนั้น อ้าวอีกคนบอกเออหรือจะอ้างว่ามันปัญญาโง่เง่าเฮ้ยมันจะฉลาดจะตาย ปัญญาดีซะอีกด้วย จะข่มมันแม่มันยากจริง จะท้ายมันได้สักเลย สกุลมันก็ เป็นคนต่ำช้าแล้วก็ไม่ได้อีก เพราะพ่อแม่มันก็เป็นเชื้อสายพราหมณ์บริสุทธิ์มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ปวดหัวนะ เอาอย่างนี้อย่างนั้นก็ไม่ได้เอาอย่างนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ดี อีกคนบอกข้าคิดแล้วเอาอย่างนี้พวกเราแบ่งเป็นสามกลุ่ม ทำเสมือนคลื่นลูกใหญ่สามระลอก นะเข้าไปกระแทกเรือ อ่า ที่ลอยไปเท้งเต้งกลางทะเลมันจะไม่จมหรอกอะไร อะไรของเจ้าข้างงอีกคนว่า รีบบอกมาสิมันเป็นยังไง คืออย่างนี้ ขึ้นระลอกแรกให้พวกเรากลุ่มที่หนึ่งเข้าไปเป่าหูอาจารย์ว่าเจ้าอิงสกะเนี่ยสุดเก่งเฉลียวฉลาดนับวันจะมีความสามารถกล้าแข็งขึ้นเรื่อยสักวันจะต้องประทุษร้ายอาจารย์จนได้เพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียงเหนือกว่าอาจารย์นะ แล้วอีกประการหนึ่ง พวกกระผมหลายคนเห็นว่าภรรยาของอาจารย์น่ะสนิทสนมกับหิงสกะดีจังเลย นะ ไม่รู้มันมันมีอะไรกันมันเมตตากันพิเศษ นะเสร็จแล้ว อาจารย์ตอนแรกก็ ก็ไม่เชื่อ เอาคลื่นที่สองต่อไป สักระยะหนึ่งใช่ไหมล่ะเอาเอาพวกที่สอง ก็เปลี่ยนหัวหน้าเปลี่ยนพวกเข้าไปยุอาจารย์อีกในทำนองเดิม ก็ยังไม่ได้ผล เอาพวกที่สามไป อาจารย์ไม่เชื่อสองครั้งครั้งที่สาม ก็ให้พวกเราหน้าใหม่ ก่อหัวอาจารย์อีก ย้ำซ้ำเป็นการทิ้งทวน ทำอย่างนี้มีหรือใจอาจารย์จะไม่หวั่นไหวไปได้ เออดีมากดีมากเอาลองดูวิธีนี้ดู เมื่อเกิดลมทะเลย่อมมีคลื่นแผนการชั่วยุ ใส่ร้ายแก่หิงสกะก็ปรากฏผลขึ้นแล้วคลื่นระลอกแรก แต่กระเซ็นโดนอาจารย์ตะคอก เปิดเปิงอย่างแรง พวกเจ้ามันอิจฉาริษยาปากร้าย คิดกลั่นแกล้งทำลาย พวกเจ้ามันอิจฉาริษยา อหิงสกะ จงรีบไสหัวไปพ้นสายตา นะขึ้นลูกที่สองมาแล้วโหมซัด ชักนำให้อาจารย์สงบลงด้วยเริ่มสนใจในจำนวนผู้ใส่ความเพิ่มเติมมากขึ้นเฮ้ยมันเยอะเหมือนกันนะ หลายคนมันมีความเห็นแบบนั้นอาจารย์คิด เนาะ จะมีชู้กับเมียเรา แถมจะเป็นใหญ่แทนเรา ชีวิตเราก็จะอันตราย ขึ้นรอบสุดท้ายกระแทกซ้ำเติมเข้าไปอีก สร้างความแปรปรวนแก่อาจารย์เริ่มลังเลสงสัย ไม่เชื่อมั่นในตัว ของอหิงสกะเสร็จ จึงคลายความรักและความเชื่อถือ กลายเป็นเกิดความระแวงขึ้นแทนที่ ก่อความคิดชั่วที่เห็นแก่ตัวเข้าครอบงำว่า ลูกศิษย์จะเก่งกว่าครูไม่ได้ เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแต่ถ้าเราลงมือกำจัดหิงสกะได้ที่นี่ชาวบ้านคงพากันกล่าวว่าเรากลั่นแกล้งทำร้ายลูกศิษย์อีกหน่อยใครก็จะเกรงกลัวครั่นคร้าม ไม่กล้าส่งลูกหลานมาศึกษาที่เรา เราก็อดด้วยเงิน เราจะสูญเสียชื่อเสียงลาภยศและสักการะเป็นแน่ อย่าเลยเราน่าจะยืมดาบคนอื่นฆ่ามัน อาศัยน้ำมือผู้อื่นทำร้ายหิงสกะแทนเราดีกว่า ตกลงใจแล้วอาจารย์จึงเรียกอหิงสกะมาพบ แล้วหลอกลวงว่าอหิงสกะ อาจารย์เห็นว่าเจ้าเป็นคนเก่งมีปัญญามีความสามารถเรียนรู้เป็นยอดเหนือใครก็เลยอยากบอกจุดสำเร็จของการศึกษาสูงสุดให้แก่เจ้า แต่วิชาสุดยอดเนี้ย มันยาก เจ้าจะต้องไปฆ่าคนให้ครบร้อยคนซะก่อนเพื่อให้เกิดพลังจิตที่เข้มแข็ง จึงจะสามารถเรียนยอดวิชานี้ได้ ข้าแต่อาจารย์ อหิงสกะตอบ ข้าพเจ้าอยู่ในตระกูลพราหมณ์ละเว้นแล้วซึ่งการเบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์นะ ฉะไหนเลยจะไปฆ่าคนได้ นับตั้งแต่เล็กแต่น้อยข้าพเจ้าไม่เคยฆ่าอะไรเลย ถ้าเจ้าไม่ทำเจ้าก็ไม่มีวันเรียนจบหลักสูตรอันสูงสุด ของที่นี่ เจ้าจะกลับบ้านไปพบพ่อแม่ ที่เรียนแล้วไม่จบกันนั้นหรือ อหิงสกะนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่ด้วยใจที่อหิงสกะเคารพเชื่อฟังครูบาอาจารย์ จึงไม่สำนึกไม่เฉลียวใจ ในคำลวงของอาจารย์จึงได้กลับใจเป็นอธรรมไปเสียแล้วจึงยินยอมรับคำจากอาจารย์และอำลา และอำลาเตรียมอาวุธและเสบียง เข้าไปในป่าดักฆ่าคน ตอนแรกที่ฆ่าคนตายไปก็อาศัยการ นับเอา นับเอาแต่แล้วจำนวนก็ผิดบ้างลืมบ้างดังนั้นจึงอาศัยฆ่าคนหนึ่งก็ตัดนิ้วไว้หนึ่งนิ้ว นำมาร้อยเป็นพวง สร้อยคอ รวมไว้กันลืม จนได้รับฉายาว่า องคุองคุริมาน องคุรีนะหนึ่งองคุรี นะ มารก็มาลัย <laughs> ชื่อ ชื่อในประวัติศาสตร์ของพระของพระพุทธของพระโคดมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เป็นการ เป็นการ เข้าหาจิตเจตสิกรูปนิพพานทั้งสิ้นนะ แม้กระทั่งประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ใน วัน ขึ้นสิบห้าค่ำเหมือนกัน ถึงเดือนจะแตกต่าง คือเราจะเราก็รู้เราก็ตัดเราก็รู้รู้แล้วก็ นิพพาน มันก็ได้เรียกกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่ะ เราศรัทธาในพระพุทธคือหลักธรรมพระธรรมเราก็ทรงหลักธรรมเอาไว้ จนเราปฏิบัติหลุดพ้นเราก็เป็นพระสงฆ์ ตรัสรู้ รู้ตามพระเจ้าตรัสนรกปรินิพพาน แปลว่าองคุลิมานจึงแปลว่าพวงมาลัยนิ้วมือ จอมโจรองคุลิมานสร้างกรรมบาปหยาบช้าฆ่าคนตายจำนวนมาก ชาวป่าชาวเขาต้องอพยพหนีด้วยความหวาดกลัวหวาดผวาบ้างก็ชักชวนกันหนีภัยมุ่งสู่นครสาวัตถีเพื่อร้องเรียนต่อพระเจ้าปเสนทิโกศลให้ช่วยยกทัพมาปราบโจรองคุลิมาน วันนั้นมาถึงปุโรหิตแห่งแคว้นโกศล เมื่อได้รับรู้ข่าวความจริงแล้วรีบกลับมาหา มายังคฤหาสน์ของตนปรึกษากับภรรยา ดูก่อนนางพามณี โจรร้ายที่โหดเหี้ยมใจอำมหิตเนี่ยที่เที่ยวไล่ฆ่าคนนั้นน่ะ จนถูกเรียกว่าองคุลิมาน่ะที่แท้คืออหิงสกะ บุตรชายอุตส่าห์ตั้งชื่อไว้อหิงนะ ไม่ร้ายใครนะไม่ทำร้ายใครนะ มันก็ยังกลายเป็นองคุลิมาน เขาตั้งชื่อตามพฤติกรรมไง ที่แท้ก็คืออหิงสกะบุตรชายของเรานี่เอง ตอนนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังจะเสด็จยกทัพออกไปจับตัว ด้วยพระด้วยพระองค์เองเลยทีเดียวนะ เราสองคนช่วยกันคิดว่าจะแก้ไขยังไง ภรรยาก็บอกโอ้ยจริงเหรอนี่ เป็นอหิงสกะจริงๆเหรอนี่ ถ้าอย่างนั้นท่านจงรีบไป ตามลูกของเราให้พบมาพบเร็วๆแล้วลอย และลอบนำกลับมาซ่อนที่บ้านเธอ โธ่เอ้ยแม่เอ้ย จะเป็นไปได้ยังไง ข้าก็แก่ทั้งด้อยกำลังวังชาเพื่อนฝูง ที่เป็นโจรก็ไม่มีเพื่อนฝูงที่ดีก็พอที่ดีพอนั้นหากขอร้องให้ไปช่วยเหลือ โจรโหดร้ายอย่างองคุลิมาใครที่ไหนจะไปกล้าไปช่วย จนปัญญา หมดสิ้นหนทางจริงๆ ส่วนใหญ่ก็ผู้ชายก็จะมีภรรยาสาวๆนะ นางพามณีได้ยินดังนั้นก็น้ำตาไหลพรากพรู มือไม้อ่อนใจเต้นรัวกลัวลูกจะถูกฆ่าตายจึงตัดสินใจกล่าวกับปุริ เท่าผู้เป็นสามี งั้นดิฉันจะไปเอาไปค้นหาเองแล้วจะพาลูกกลับมาให้จงได้ ลูกของเราต้องปลอดภัย ตลอดคืน เธอ เธอจะหลับลงไป ได้อย่างไร จิตของผู้เป็นแม่เจ็บปวดลึกเมื่อรับรู้ข่าวว่าลูกไปกระทำความผิดที่ชั่วช้า และยิ่งทุกข์ยิ่งตะ เจียนตายเมื่อได้ยินว่าลูกรักต้องตกอยู่ในอันตราย ทุกวินาทีที่ผ่านไปแม่ก็ร้อนรุ่มกุ้มใจ ดังไฟนรกแผดเผา ในสมองมีแต่คำว่าเธอต้องรีบไป รีบไปช่วยลูกรีบไปช่วยลูกนะ ในเวลาเดียวกันทั่วนครสาวัตถีเขาอึกทึกโคมด้วยเสียงอื้ออึงของชาวจอมโจรองคุลิมานผู้หยาบช้าเลวทรามสองมือ นองด้วยเลือดใจเหี้ยมไร้เมตตามีแต่การฆ่าฆ่าคนอย่างบ้าคลั่งแล้วตัดนิ้วมาทำเป็นพวงมาลัยคล้องคอ โจรร้ายกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ไม่ไกลละแวกนครสาวัตถีนี้เองจึงต่างพากันกลัวตายบ้างก็ไปเป็นคน บ้างก็ไม่เป็นอันได้หลับได้นอนกันละ ไม่กล้าออกจากบ้านหวั่นเกรงการเดินทางไปที่ต่างๆด้วยกลัวจะไปพบกับโจรองคุลิมาน เหมือน เหมือนบ้านใกล้เคียงไปหาฟืน ตายถูกฆ่าตาย หมอกควันแห่งความตายกระจายอบอวลฟุ้งตลอดทั่ว ครอบงำราตรีจำศีลให้ยาวนานด้วยความรู้สึกหนาวเย็นจะเยือกหน้าขนลุกขนพองช่างเป็นคืนที่แสนทรมานใจ สิ้นดี เช้าแล้วสุริยันก็เริ่มแผดเผา นะ นางมันตนีพราหมณ์ก็ออกจากบ้านตามหาลูกรัก แต่ก่อนที่เธอจะได้มีโอกาสพบโจรองคุลิมานนั้น คือองคุลิมานตั้งสัจจะไว้ว่า ถ้าเจอใครนะตื่นขึ้นมาถ้าเจอใครฆ่าทันที เจอใครฆ่าทันทีจนกว่าจะได้ร้อย เพื่อจะได้เรียนรู้วิชาที่อาจารย์บอก แต่ได้จบ เมื่อกลับไปเรียนไม่จบโอ้ยอายพ่อแม่ ไม่กตัญญูกับพ่อแม่เนาะ ส่งไปเรียนแล้วเรียนไม่จบ ตระกูลก็เป็นพราหมณ์ปุโรหิตอีก พุทธเจ้า ก็ไปบิณฑบาตประคองบาตร เดินอย่างสงบสำรวมสุขุมเยือกเย็นแจ่มใส นะอยู่ในเขตนครสาวัตถี ครั้นเมื่อ ฉันอาหารเสร็จ ที่บิณฑบาตมาได้ ก็เก็บที่นอนห่มจีวรถือบาตรเดินไปตามเส้นทางนอกพระนคร แม่ถ้าทำแบบนั้นได้ก็ดีนะ มีแต่บาตรแล้วก็จีวร แล้วก็อีกชุดไม่เปลี่ยนเท่านั้นแหละ ถ้ามีแค่นี้ตัวตัวว่ามันจะทุกข์อะไร มันจะทุกข์จากอะไรมีแค่นี้สมบัติตัวตัว อาตมาก็ทำยังไม่ได้นะ มันต้องมีแปรงสีฟัน มีปากกาดินสอแว่นตา อ่านะมันก็องค์ประกอบนะไม่งั้นเราก็ ตอนนี้ก็ต้องมานั่งอัดอีก ก็เพื่อจะช่วยกันนี่แหละ นะว่าไป นะเดินไปตามเส้นทางนอกพระนคร แต่เมื่อจะผ่านพบพวกเลี้ยงวัวก็ตามชาวไร่ชาวนาก็ตามต่างช่วยกันเตือนภัยเป็นเสียงเดียวกันด้วยความห่วงใยว่า ข้าแต่สมณะอย่าเดินไปทางนั้นเลยทางนั้นมีโจรชื่อองคุลิมานปรากฏอยู่ที่นั่น เมื่อเป็นคนโหดร้ายนะเข่นฆ่าปิดชีวิตผู้คนราวเป็น ราวกับเด็ดดอกไม้ทีเดียว นะ จะทำให้เลือดไหลนองปฐพีทั่วไปอยู่แล้วทำให้ผู้คนต้องเป็นม่ายกำพร้าไร้ญาติขาดมิตรบ้านแตกสลายขาดหมู่บ้านชนบทกลายเป็นที่รกร้าง แม้แต่ชายฉกรรจ์อายุครบมือสามสิบสี่สิบคน ยังต้องรวมตัวกันเข้าเพื่อจะเดินผ่านทางอื่น นะแม้กระนั้นก็เถอะ ยังคงพากันวินาศวอดวาย ขายชีวิตแก่องคุลิมานหมดสิ้นได้โปรดเถิดอย่าไปทางนั้นเลยท่านสมณะ ภิกษุตั้งใจ รับฟังด้วยอาการสงบนิ่งแต่แล้วก็ยังคงเดินต่อ ขอบใจอนุโมทนา ที่ กลัวอาตมาจะถูกฆ่า แต่อาตมาจำเป็นต้องเดินไปทางนั้น ขออภัย ตามเส้นทางนั้นเพียงลำพังผู้เดียวก็เดินต่อไป ด้วยกิริยาสงบผ่องใส ปราศจากความครั่นคร้ามแต่ประการใด ทางสายนั้นจอมโจรประมาณผู้ครอง ผู้คล้องพระพวงมาลัยที่นิ้วมือได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านิ้วแล้วขาดอีกเพียงนิดเดียวก็จะครบพัน กำลัง ดักซุ่มดูอยู่ แต่ปรากฏว่า มีหญิงชรา แก่คนหนึ่งก็แม่เขาอะ เดินมา คงจะเอาเอาแล้วแล้วมีดเอาสุดท้ายจะฆ่าแม่ เพราะตั้งสัจจะปฏิญาณแล้วไม่ว่าใครทั้งนั้นน่ะ จะพ่อแม่มาก็จะฆ่าทั้งนั้นน่ะจะเอานิ้ว ไม่รู้ว่า ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดนะว่าจะเจอแม่จะฆ่าแบบ แต่ไงก็แล้วแต่ พระพุทธเจ้าเห็น เห็นก็เดินตัดเดินเดินตัดหน้าไปก่อน องคุลิมาลไลเห็น ภิกษุเดินมาโดดเดี่ยว นะ ไม่โดดเดี่ยวแล้วห่างไปลึก เลยท่านไปหน่อยก็มีผู้หญิงเดินมา ไร้ร่องรอยของความขลาดกลัวแม้แต่นิดเดียวจึงคิด ในใจใส่ในใจ คิดระแวง คนที่จะผ่านทางนี้ยังต้องแห่กันมาเป็นฝูง ทำไมสมณะรูปนี้มาเพียงรูปเดียว อย่างไร้เพื่อน ช่างใจกล้าบังอาจนักชลอยคงจะมาท้าทายเราเออดีแล้วเราจะลงมือฆ่าสมณะนี้เสียเลย อย่าลืมนะอาตมาเธอไปฟังนะ ศาสนาพุทธเนี่ยถูกฆ่า เป็นพันเป็นหมื่น ซึ่งทาง ทางรัฐบาลสมัย จำปีไม่ได้แล้วแต่ไม่มีหนังสืออยู่ นะเคยถูกฆ่ามาหลายครั้งแล้ว อย่าคิดว่าไม่ฆ่านะ ถึงเป็นพระก็เถอะ อาตมาเจอไอ้ตอนช่วงนั้นเสื้อแดงอะ พระเดินมามันกระโดดถีบเลยอะ อ้าวโอเคก็หมดเวลา คือจะเอายาวกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะเบื่อ ถ้าอาตมาหล่อๆหน่อยก็ยัง พอตู้ไปได้ ยังเอาเสียงกำเสียงก็ไม่ดีถ้าเสียงเพราะสวัสดีญาติโยมอะไรเงี้ย เพราะอะไรมาก็ดัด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 จริตได้แค่เนี้ย นะ พูดถึงถ้าเพราะเนี่ยนะเออยังใช้กามหลอกล่อคนมาได้ให้ฟัง มันไม่มีอะไรหลอกล่อได้เลยอะ หล่อก็ไม่หล่อรวยก็ไม่รวยหลอกก็ไม่หลอกอีก ไม่โกหก แต่คนเราไม่ค่อยชอบพิสูจน์ไง ก็เลยไม่พิสูจน์เอาง่ายๆก็อันนั้นมันไม่ว่านะก็สังเกตดูแล้วกันวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ